น้ำเหนือปิงวังยมน่านมาปากน้ำโพมาเขื่อนเจ้าพระยามาเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดในเช้าวันนี้นะครับน้ำเหนือที่ลงมาสถานีแม่ปิง พี สิบเจ็ด อำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ไหลผ่านลงมา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะครับแล้วก็สถานีแม่น้ำน่าน เอ็น หกสิบเจ็ด ที่ชุมแสง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวาน หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า วันนี้ก็มามากกว่าเมื่อวานนะครับ
ห่างกันนิดหน่อย ค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานี ซี สอง เมืองนครสวรรค์ไหลผ่าน สามพันแปดสิบสอง ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเมื่อวานนี้มา สามพันสี่สิบแปด วันนี้มา สามพันแปดสิบสอง วันนี้มากกว่าเมื่อวาน
อืม
มาถึงเขื่อนเจ้าพระยาสถานี สี่สิบสาม สัพพยาชัยนาท
ค่ะ
น้ำไหลผ่านทั้งสิ้น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
วันนี้นะคะ
เมื่อวานมา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า วันนี้มามากกว่าเมื่อวานเพราะปิงกับน่านมันมาเยอะกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาจากป่าสักเขื่อนพระรามหกลงมาจากแม่น้ำป่าสักเนี่ย
ค่ะ
มาทั้งหมดหนึ่งพัน
แปดร้อย
หนึ่งพันสี่สิบสาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
จากเขื่อนป่าสักนะ
เออ พันสี่สิบสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวานนี้มาพันสิบสองลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
แล้วก็มาไหลมาที่สถานีวัดน้ำบางไทร ซี ยี่สิบเก้า เอ รวมกันทั้งหมดทั้งสิ้น สามพันสามสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเมื่อวานนี้ สามพันสาม ลูกบาศก์เมตรวันนี้มากกว่าเมื่อวานนะครับ
อืม
ทีนี้ก็ยังมาจากนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้บอกว่ามาจาก แม่น้ำปิงเนี่ยนะครับมาจากปิงมาจากน่านแล้วก็ยังมาจากแม่น้ำสแกกรังนะ
เจ้าพระยา อ่าฮะค่ะ
สแกกรังวันนี้มาสูงสุดเมื่อวานมาแค่สามร้อยกว่าไม่ถึงสี่ร้อยวันนี้มาสี่ร้อยสิบเจ็ดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพราะเมื่อวานนี้ฝนตกที่อุทัยธานีนี้เยอะเลยทีเดียว
ค่ะ
เกาะเทโพเกือบจะจมน้ำมั้ง
อ๋อ
ต้องอพยพผู้คนน่ะ
ค่ะ
นะครับลุ่มน้ำสแกกรังนะครับสี่ร้อยสิบเจ็ดเนี่ยพอรวมกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
ปิงกับน่านมารวมกันนี่ สามพันแปดสิบสอง แล้วนะและมาเจอกับสี่ร้อยสิบเจ็ดของสแกกรังนะครับเขาก็เลยหน่วงน้ำไว้เนี่ยมาถึงหน้าเขื่อนเนี่ย
อืม
สามพันสองร้อยแปดสิบเก้า ปล่อยมา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับแล้วก็การหน่วงน้ำที่เขื่อนเจ้าพระยามา สามพัน กว่าไม่ปล่อยลงมาทั้งหมดเนี่ยนะอั้นเอาไว้เนี่ยนะมันทำให้น้ำหน้าเขื่อนยกตัวสูงขึ้น
อืม ค่ะ อ่า
หลังจากที่ผันไปทางทิศตะวันตกทิศตะวันออกแล้วเนี่ยก็เลยทำให้มีข่าวนครสวรรค์จมน้ำหลายจุดหลายพื้นที่
เพราะ เพราะว่า
บางหลังนี่เกือบจะมิดหลังคา
เออ
เออ นะแล้วน้ำมาขนาดนี้
อ่ะก็เป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องนี้น่ะละนะคะ
ใช่พอน้ำมาขนาดนี้เนี่ยก็มีปัญหาเพิ่มเติมนะครับก็คือคนที่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำ เมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุที่อยุธยาอีกเนาะชาวบ้านก็ไปชุมนุมไปปิดถนนการเรียกร้องให้กรมชลประทานเปิดประตูน้ำเพิ่มเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มเราไม่ไหวแล้วเราสองเดือนแล้วอยู่แนวนอกแนวคันกั้นน้ำสองเดือนแล้วเปิดเพิ่มให้หน่อยเอาน้ำเข้าทุ่งให้หน่อยบอกเอาเข้าแล้วเอาเข้าแล้วไม่พอเรายังเดือดร้อนอยู่ขอเปิดสูงอีกสูงอีกสูงอีก
ค่ะ คืออั้นแล้วนะ ค่ะ
นะครับพอเขาไม่เปิดเขาก็ไปปิดถนนกันชาวบ้านก็เข้าใจเลยนะ
อืม ค่ะ
ความทุกข์ของคนอยู่นอกแนวคันกั้นน้ำกับคนที่อยู่ในคันเนี่ยอยู่ในคันนี้ก็ยังยังสบายหน่อยนะครับยังไม่ท่วมเสียหายมากแต่คนนอกคันเนี่ยท่วมเอาท่วมเอาส่งเอาส่งเอา
อืม ใช่ ค่ะ อืม
มาเท่าไหร่ก็ขึ้นเท่านั้น ก็น่าเห็นใจพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ความช่วยเหลือของทางพื้นที่นะครับท่าน ท่าน นายอำเภอ อดิศร นะครับ หรือท่านนายอำเภอเบียร์นะส่งคลิปมาให้ผมดูนะครับทีมงานขอคลิปท่านนายอำเภอเบียร์อดิศรที่หันคาชัยนาทหน่อยก็ลุยน้ำเอาเข้าเอาของแบกเข้าแบบของลุยไปหาชาวบ้านถึงที่
อืม
นะครับเอาของไปแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนก็เห็นแล้วก็ชื่นใจเนี่ยนี่นี่นี่ไปอย่างนี้เลยครับนายอำเภอนำลูกน้องไปเนี่ยนะ
ค่ะ โอ้โฮ
ลัดเลาะไปตามหัวไร่ปลายนาเลยนะไปเดินกันไปเนี่ยนะไปที่คนที่โดนน้ำท่วมนะ
อืม ค่ะ อืม
นี่ข้าวกล้าสวยมากเลยนะ
ค่ะ
พี่น้องชาวนานะ